สวัสดีครับ เกษตรสุดใจมาอีกแล้วพี่น้อง เอา มื้อนี้เกษตรสุดใจก็สิมาเว้าเรื่อง การเฮ็ดเกษตรแบบยั่งยืนจักหน่อยเนาะพี่น้อง บางคนก็สิฮู้แล้วล่ะว่าเกษตรยั่งยืนเนี่ยมันเฮ็ดกันแบบใด ก็ มีหลายแนวหลายอย่างล่ะพี่น้อง การเฮ็ดเกษตรยั่งยืนเฮานี่สิเฮ็ดไปแบบใดแหน่มันก็ มีหลายรูปแบบ แล้วแต่ละบุคคลสิแยกแยะออกว่าสิเฮ็ดอันใด แค่นั้นล่ะพี่น้อง ส่วนเกษตรสุดใจนี่ก็ มันก็ อย่างเกษตรสุดใจเฮ็ดนี่ก็เป็นเกษตรผสมผสานล่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดแบบยั่งยืนแหน่ แบบ หมุนเวียนนำแหน่ นี่ล่ะ แต่ว่าข้อประเด็นหลักๆนี่เกษตรสุดใจนี่สิหนักไปทางเกษตรยั่งยืนพี่น้อง เกษตรยั่งยืนจั่งใดวะติ ก็คือเฮาปลูกผลหมากรากไม้ล่ะ แบบเฮ็ดปลูกที่ว่า พืชใดที่มันได้กินโดนๆน่ะพี่น้อง นั่นล่ะคือเกษตรยั่งยืน เกษตรหมุนเวียนเนี่ยก็คือเฮาเฮ็ดแบบปลูกผักทุกสิ่งทุกอย่างล่ะปลูกพืช แบบว่า ปลูกอันนึงแล้วเฮาก็เอาอันนึงลงปลูกอันนึงแล้วเอาอันนึงลงนั่นล่ะคือ ปลูกพืชหมุนเวียนพี่น้อง อย่างเกษตรสุดใจนี่ก็เฮ็ดแบบหลายอย่างล่ะพี่น้องมีหลายอย่างพืชหมุนเวียนก็มี ปลูกพืชยั่งยืนก็มีส่วนมากก็สิเป็นยั่งยืนหลาย ตอนนี้เกษตรสุดใจก็รู้สึก กันบ่อยากเฮ็ดแบบเกษตร หมุนเวียนแน่แล้วล่ะเพราะว่ามันเฮ็ดดุซ้ำซาก เฮ็ดแบบยั่งยืนไว้ที่เฮา แบบว่าคือ อายุเฮาก็หลายไปแล้วภายในภาคหน้าเฮาก็ สิเอาพืชตัวนี้ล่ะพืชตัวยั่งยืนนี่ล่ะที่มา หล่อเลี้ยงชีวิตเฮาอยากให้เฮาได้อยู่ได้กินได้เก็บขายไปตลอดพี่น้อง เกษตรยั่งยืนนี่ดีมากๆเลยคันผู้ใดเฮ็ดได้ ก็เฮาก็เฮ็ดพืชหมุนเวียนผสมผสานนำแน่เฮาก็อย่าไปเฮ็ดหลาย เฮ็ดตามแฮงเฮามีล่ะพี่น้อง แบบเฮ็ดแบบง่ายๆแบบ สไตล์ ของไผของมันล่ะคือว่ามักอันใดเฮาก็เอานั่นเลยลงเลย มีพืชอันใดแน่ที่มันกินได้ ก็สิหนักแน่นไปทางพืชที่กินได้แหละพี่น้องพืชประดับประดาเฮาก็ ปลูกไว้นำแน่ ส่วนมากก็เอาแบบอันใดเฮาได้กินได้ขายล่ะลงเลยพี่น้องลงเลย แบบ ประเภทมีหยังแน่มีข่ามีตะไคร้ นี่แหละ ที่พืชเฮาได้กินอยู่ตลอดซับอยู่ตลอดขายอยู่ตลอดปีตลอดชาติปลูกทีเดียวพี่น้อง ปลูกทีเดียวขายอยู่หมดปี ขอแต่ว่าให้เฮามีน้ำหด แต่ว่าน้ำนี่เป็นปัจจัยหลักล่ะพี่น้องเฮ็ดเกษตรก็อิหยังเฮาก็ได้ แต่ว่าเฮาก็สิหนักแน่นไปทางพืชที่ ที่มันอายุยาว แบบว่าปลูกทีเดียวนะพี่น้อง นั่นล่ะ เฮ็ดไปเลยพี่น้องเฮ็ดไปโลด อันใดที่เฮาคิดว่าเฮาสิอยากกิน เป็นพืชที่กินได้ บ่ว่าสิเป็นบักม่วงบักมี่บักละมุดบักลำไยน้อยนาบักเขียบบ้านเฮา ปลูกลงไปโลดพี่น้อง ปลูกอันใดเฮาได้กินอันนั้นล่ะบักสีดาเอ้ยไปจังซี้ เป็นพืชระยะยาว เฮาปลูกทีเดียวแค่เฮาได้รักษาเอาหญ้าเอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่แค่นั้นรดน้ำให้มันแค่นั้น นอกนั้นเฮาเก็บขายเก็บกินอย่างเดียวพี่น้อง สบาย อย่างเกษตรสุดใจนี่ก็ปลูกไว้หลายอยู่ จังบักสีดาจังซี้ฝรั่งกิมจู มีละมุด มี บักเขียบ โอ้หลายอย่างอยู่พี่น้องที่เกษตรสุดใจได้ลงอะไรแต่หลักๆก็บักทุเรียน กับบักทุเรียนนี่ก็ อยากแนะนำให้ปลูกอยู่ เพราะว่ามันก็เป็นพืชที่ราคาสูงเนาะพี่น้อง <laughs> เว้าง่ายๆก็คือคันเฮาสิไปซื้อเขาเจ้ากินจังซี่มันก็โอ้หน่วยละบ่น้อยบาทพี่น้องเฮาก็จังได้กินเฮาก็ต้องมีเงินพันล่ะจังสิได้กินเว้าง่ายๆบักทุเรียนก็ได้แต่ว่าเกษตรสุดใจนี่ก็ มักบักทุเรียนนั่นล่ะก็ปลูกก็ได้แต่ว่ากับผลผลิตก็ยังบ่ทันได้ดอกพี่น้องมันก็สิเฮาก็ต้องรอเวลาแหน่จักหน่อย มันก็คันเฮาสนใจมันก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้องการปลูกพืชอิหยังก็ได้ แต่ว่ามันก็สิรักษายากแหน่จักหน่อยคือบักทุเรียนคันผู้ใด บ่ขยันเติบนี่บ่ได้พี่น้องบักทุเรียนเว้าจังซี่เลย แต่ว่าคันปลูกพืชพวกระยะยาวหรือว่าบักพร้าวไปจังซี่ บักพร้าวนี่คันผู้ใดมีที่มีทางนี่ก็บักพร้าวนี่ก็ตัวหนึ่งเลยพี่น้องตัวหนึ่งเลยบักพร้าวนี่ราคาดี มีเท่าไหร่ขายบ่เหลือ บักพร้าวนี่จัง น้องผู้หนึ่งเขาเจ้าพุ่นละอยู่ อุบลพุ่นละ ติดตามเพิ่นอยู่กับน้องศักดิ์ศรี น้องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงเพิ่นปลูกบักพร้าวโอ้สวนเพิ่นนี่ปลูกหลายอันหลายอย่างพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อน้องเด้อ <laughs> ที่แนะนำตัว <laughs> จังใดก็ เข้าไปซอยไปเบิ่ง ไปศึกษานำเพิ่นเบิ่งกันผู้ใดคิดว่าอยากปลูกบักพร้าวมีเพิ่นก็สิมีทั้งสวนบักพร้าวทั้งสวนปาล์ม โอ้เพิ่นปลูกหลายอันหลายอย่างพี่น้อง ก็ที่เพิ่นก็อาจจะหลายแน่ละเพิ่นยังปลูกได้ส่วนเกษตรสุดใจนี่ที่มันน้อยพี่น้องมันก็ปลูกได้ก็บ่หลายอย่างดอก ก็พอได้ปลูกแน่ ก็เฮ็ดเกษตร ผสมผสานแน่แล้วก็เฮ็ดนานำแน่ก็เนื้อที่มันบ่หลายพี่น้องก็แยกแยะออกไปเฮ็ดนาก็พอได้อยู่ได้กินปลูกพืชผสมผสานกันไปจังซั่นล่ะพี่น้อง จังเขาเจ้าผู้ที่หลายที่มันหลายเขาเจ้าก็เฮ็ดได้ล่ะพี่น้องเอา อันนี้เกษตรสุดใจก็ได้มาเว้าคร่าวๆเรื่องการปลูกพืชที่ยั่งยืน ส่วนทางหลังเกษตรสุดใจนี่ก็ กล้วยหอมทองละเกษตรสุดใจได้เอาลงไว้เป็นกล้วยหอมทองทางข้างด้านนี้ก็เป็นผักขา ผักขากล้วย แต่ว่ากล้วยน้ำว้านี่ มันก็แก่แล้วเกษตรสุดใจก็สิเอาออกแล้วก็สิหาพืชตัวอื่นมาลง หาพืชที่ พืชเป็นพืชไม้หรือว่าพืชหลักที่เอามาลงไว้ ลงทดแทนไว้ ก็สิปลูก เป็นพืชไม้ก็สิเป็นบักม่วงบักมี่บักซีดา ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องคือก็จะบักฮุ่งมาลงแซมกันไว้ พอได้เก็บอยู่เก็บกินเก็บขายปลูกอิหยังมันได้ขายได้กินหมดล่ะพี่น้องว่าแต่เฮาดูแลรักษามันดี เอา จั่งใดก็ เกษตรสุดใจก็ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องการปลูกเกษตรยั่งยืน ลองเข้าไปเบิ่งของ อันพี่น้องที่เฮ็ด YouTube ลองเบิ่งกันผู้ใดสนใจอีหยังก็หลักๆมันก็มีหลายอันหลายอย่างล่ะที่เขาเจ้าลงไว้มีหลายช่องอยู่ ส่วนช่องของน้องฉลามทองเนตรหมู่นั้น ก็ได้ติดตามเพิ่นอยู่ เฮ็ดหลายอย่างอู้เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างตัวน้องฉลามก็ได้ปลูกถึงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังอู้หลาย แต่ธรรมดาแหละเพิ่นมีเงินลงทุนเนาะพี่น้องเพิ่นมีเงินลงทุนเพิ่นก็เฮ็ดได้ละ ธรรมดาการเฮ็ดอีหยังเฮาก็ต้องมีเงินลงทุนนำแน่ การที่ปลูกบักพร้าวก็ต้องเข้าไปเบิ่งพุ่นละช่องน้องศักดิ์ศรี คันอยากปลูกบักพร้าวเพิ่นปลูกจั่งใดจั่งใดก็เข้าไปถามเพิ่นเบิ่ง ไปศึกษานำเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นปลูกจั่งใดเริ่มต้นจั่งใดแน่ปลูกปาล์มปาล์มเพิ่นก็งามๆเพิ่นก็ได้ตัดขายแล้วปาล์มก็ได้เอา จั่งใดก็ขอขอบคุณน้องศักดิ์ศรีหลายๆเด้อที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ พี่น้องเฮาได้รับรู้กัน ผู้ใดหาที่อยากคิดเพิ่นอยากคิดอยากเฮ็ดนำ เอาเกษตรสุดใจก็บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ก็มีแค่นี้ล่ะสิมาฝากมาตอนพี่ตอนน้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ย่างถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งดอกมื้อนี้ย่างนั่งเว้า <laughs> เอากันย่างถ่ายหลายก็สิมีแต่อันของเก่าๆเดิมๆซ้ำๆซากๆไปพี่น้องก็อาจจะเบื่อ จะเซ็งไปเอา สำหรับคลิปนี้ก็เกษตรสุดใจก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอาก็ฝากคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ